สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พวกเราจะพาไปรู้เกี่ยวกับข้อมูลของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราช ไปกันเลยค่ะ
Time to let the, time to let the, time to let the beat drop, baby. I'ma let you know ain't always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always gotta rush. Gotta build that trust. We're two birds just singing that song, singing that la di di do di da. Melodies go back and forth. You sitting on that G string, maybe I just struck a chord. The music's in your heart, that's where I'm gonna start. And if you just play along, I'll make sure I'm in tune. In this concert just for two, 'cause this is our first song. Sorry I had you waiting so long. Gotta make it perfect, it can't be wrong, no. Tryna keep doing it right when you on my mind, 'cause you are my baby. Promise I'll treat you like a lady, and I won't.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงสร้างการปฏิบัติงานของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชไปดูกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นขอให้คุณแนนแนะนำตัวก่อน
ครับก็ กับผมนายสิทธิพงษ์ อันติวรมัน ตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีชำนาญการพิเศษสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราช มีหน้าที่ในการ กำกับดูแลผู้ประกอบการในท้องที่ ซึ่งเป็น1 ใน 4ของหน่วยงานที่ทำหน้าที่นี้นะครับ สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชเราอยู่ภายใต้กรมสรรพากร ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษี และทีนี้สถานที่ตั้งตรงนี้มันตั้งอยู่ที่เลขที่ 20/2 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช มันจะเป็นหน่วยงานที่ออกอยู่ด้านนอก ตั้งอยู่ในสถานที่ของเราเองซึ่งเรามีเนื้อที่ตรงนี้ประมาณ 9 ไร่กว่าๆเราอยู่ภายใต้หน่วยงานหนึ่งในสังกัดกรมสรรพากรนะครับ กรมสรรพากรเองเรามีวิสัยทัศน์ก็คือเป็นองค์กรชั้นนำในการจัดเก็บภาษีอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม ด้วยนวัตกรรมและบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อเสถียรภาพทางการคลังอันนี้คือวิสัยทัศน์ของกรมสรรพากร ภารกิจของเราก็คือมีหน้าที่ในการ จัดเก็บภาษี เรามีหน้าที่ในการคืนภาษีให้กับผู้ประกอบการที่ไม่ชำระคืนเรามีหน้าที่ในการเร่งรัดสำหรับผู้ที่ ไม่เสียภาษีแล้วเป็นหนี้ค้างกับกรมสรรพากรนี่คือหน้าที่หลักๆของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราช
ครับต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแผนปฏิบัติงานของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชว่ามีแผนการปฏิบัติงานอย่างไรเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ปฏิบัติงานหรือโครงสร้างต่างๆ เราจะมีส่วนต่างๆอย่างเช่นว่าในส่วนของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชนั้นเราจะมีส่วนบริหารงานทั่วไป เราจะมีส่วนกรรมวิธีบริหารงานทั่วไปนี่เหมือนจะเป็นแม่บ้าน ก็คือในการที่ดูแลบุคลากรมีงบประมาณในการก่อสร้างมีงบในการใช้จ่ายในการซื้อวัสดุชิ้นส่วนต่างๆนี่คือส่วนบริหาร
ส่วนกฎหมายและเร่งรัดภาษีอากรค้างเนาะของกฎหมายเร่งรัดภาษีอากรค้างเนี่ยเรามีภารกิจหลักในการดำเนินการเร่งรัดภาษีอากรค้างภาษีอากรค้างเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ผู้เสียภาษีเนี่ยไม่ได้ชำระภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนผู้เสียภาษีที่มีหน้าที่ต้องชำระภาษีเนี่ย เมื่อชำระภาษีไม่ถูกต้องครบถ้วนไม่ว่าจะยื่นแบบด้วยตัวเองหรือเกิดจากการประเมินของเจ้าพนักงานตรงนี้ก็จะกลายมาเป็นหนี้ภาษีอากรค้างเมื่อเป็นหนี้ภาษีอากรค้างแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของกฎหมายและเร่งรัดภาษีอากรค้างซึ่งเป็นนิติกร ในสังกัดของส่วนกฎหมายเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเร่งรัดหนี้ภาษีอากรค้างตรงนี้นะในภารกิจแรกนั่นก็คือการดำเนินการเร่งรัดหนี้ภาษีอากรค้างส่วนในภารกิจที่2ก็คือการตอบข้อหารือ หรือเขาเรียกว่าข้อหารือเกี่ยวกับภาษีอากรซึ่งในการตอบข้อหารือนี้เราจะตอบได้เฉพาะในส่วนที่กรมสรรพากรได้วินิจฉัยไว้แล้วเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าในส่วนที่ผู้เสียภาษีหรือว่าบุคคลที่ต้องการที่จะรู้ในเรื่องของคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องของภาษีอากรเนี่ยหารือมาถ้ากรมยังไม่ได้วินิจฉัยเราก็ต้องส่งต่อไปเพื่อให้กรมเป็นผู้ตอบนะฮะในส่วนนี้ในส่วนที่3ก็คือการสืบสวนเพื่อค้นหาหลักฐานการหลีกเลี่ยงและการหลีกหนีภาษีนั่นหมายถึงว่าการที่เราจะต้องหาข้อเท็จจริงเอกสารหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่มีเจตนาหลีกเลี่ยงภาษีเพื่อที่จะเราจะให้ระบบเขาเรียกว่าจะผู้ที่หลีกเลี่ยงภาษีเช่นกรณีของการใช้ใบกำกับที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้เป็นการทำลายระบบภาษีซึ่งในส่วนนี้ถือเป็นสาระสำคัญมากในระบบของการจัดเก็บภาษีตรงนี้ก็เป็นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งของส่วนอันนี้ก็คือภาพภารกิจหลักของส่วนกฎหมายโดยรวม
ของทีมกำกับดูแลพิเศษนะคะ ก็จะควบคุมติดตามการชำระภาษีของผู้ประกอบการที่มีรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ วงเล็บ 5 ก็คือการให้เช่าทรัพย์สิน นะคะ วงเล็บ 6 ก็เป็นการประกอบวิชาชีพอิสระ วงเล็บ 7 ก็การรับเหมาก่อสร้าง และก็วงเล็บ 8 คือการประกอบธุรกิจทั่วไปนะคะ เป็นผู้ประกอบการที่มีรายได้ ไม่เกิน1,800,000 ตามฐานภาษีธุรกิจขนาดย่อม หรืออาจจะมีรายได้ที่เกินกว่า1,800,000 บาทขึ้นไป แต่ว่าไม่เข้าเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้ทีมกำกับดูแลพิเศษก็จะติดตามให้มาเสียภาษีค่ะ ทีนี้แผนงานของทีมกำกับดูแลพิเศษ ก็จะ มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ประกอบการในเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตามรายได้ที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะคือตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 วิเคราะห์มาดูตามประเภทกิจการว่ากิจการประเภทไหนที่มีรายได้ตามข้อมูลภายในที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจาก แบบภมด3นะคะ แบบ 4117 นะคะที่ทำสัญญาข้อมูลกับทางภาครัฐไว้ เราก็จะมีข้อมูลฐานรายได้ตัวนี้ แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลตามแบบภมด90นะคะที่ต้องยื่นเสียภาษีเงินได้ประจำปี ถ้าหากมีรายได้แต่ว่าไม่มีการยื่นแบบไว้ เราก็จะติดตามให้มีการยื่นแบบนะคะ แล้วก็ กรณีที่ผู้ประกอบการยื่นแบบไว้แล้ว แต่ยื่นแบบต่ำ กว่าฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ เราก็จะติดตามให้มายื่นแบบเช่นกันนะคะ ก็จะมีบางรายที่ไม่ยอมปรับปรุงยื่นแบบ ก็จะดำเนินการในขั้นตอนอื่น เช่นการออกหมายเรียกนะคะ แล้วก็ประเมินผู้เสียภาษีต่อไป อันนี้มันจะ มีตามขั้นตอนการทำงานของทีม ขั้นตอนแรกก็อาจจะมีการเตือนก่อนนะคะ เตือนไม่มายื่นแบบ ก็อาจจะมีการวิเคราะห์แบบ วิเคราะห์ตรวจสอบข้อมูล ให้ส่งมอบเอกสารหลักฐานประกอบการตรวจสอบนะคะ จนถึงขั้นออกหมายเรียก ตรวจสอบแล้วก็ประเมินภาษีขั้นของงานของทีมบริหารการสำรวจ ก็จะเป็นการติดตามผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษี กรณีที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องยื่นแบบ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ประมาณ100,000 บาทขึ้นไปนะคะ หากมีรายได้ดังกล่าวแต่ยังไม่ยื่นแบบไม่ว่าจะประกอบกิจการประเภทไหนตั้งแต่ 40 วงเล็บ 2 ถึงวงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องยื่นเสียภาษี ซึ่งนี้เราจะมีการควบคุมทีมบริหารการสำรวจจะควบคุมสรรพากรพื้นที่สาขาต่างๆ ซึ่งมีประมาณ 21 แห่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ให้มีการออกสำรวจ อันนี้เรามีโครงการมีแผน ซึ่งเป็นข้อมูลจากทาง กรมสรรพากรนะคะ จะกำหนดมาในแต่ละ รอบบัญชีแต่ละปีภาษีว่าจะต้องมีการออกสำรวจจำนวนกี่รายนะคะ แล้วก็กำหนดตัวชี้วัดหรือ KPI ขึ้นมาว่าจะต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ นี่คือแล้วทีมบริหารการสำรวจก็จะเป็นคนติดตามให้อำเภอหรือสรรพากรพื้นที่สาขาดำเนินการตามที่กรมสรรพากรกำหนดไว้ค่ะอันนี้ในส่วนของหน้าที่ของทีมบริหารการสำรวจ
ต่อไปนะคะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับข้อมูลกลยุทธ์ในการบริหารงานนะคะ ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะว่าเขามีกลยุทธ์ในการบริหารงานอย่างไรขอเชิญรับชมค่ะ
กลยุทธ์ในการดำเนินงานจริงๆแล้วท่านอธิบดีคนใหม่ที่มาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยท่านก็ใช้กลยุทธ์เขาเรียกว่า D to Right ในการขับเคลื่อนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ D to Right ที่มาจากไหนครับ D to Right ก็คือ D 2ตัว D แรกก็คือ Digital Transformation เราจะพยายามทำอะไร หน้าที่ต่างๆ งานต่างๆของเราให้อยู่บนระบบดิจิทัลให้หมด เพราะมันจะสะดวกต่อการควบคุมต่อการที่จะ สามารถที่จะดูแลได้ง่ายนะ D ตัวที่ 2 ก็คือเขาเรียกว่า Data Analytics ตอนนี้มันเป็นยุคของ เขาเรียกว่า Big Data เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา Data พวกนี้มาวิเคราะห์ มาทำการประมวลผลว่า <coughs> ผู้ประกอบการหรือผู้เสียภาษีใครมีรายได้เท่าไหร่เสียภาษีไหมครบถ้วนหรือไม่นี่คือ D ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็คือตัว R Revenue Collection มีการ จัดเก็บภาษีโดยการวางแผนอย่างรัดกุมและก็ครอบคลุมไปในทุกมิตินะ อย่างที่ 4 ก็คือตัว I Innovation Innovation นี่เป็น ลักษณะของการที่จะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาอยู่เสมอ ซึ่งกรมสรรพากรเองก็มีการจัดประกวดแข่งขันให้เจ้าหน้าที่เรา สามารถที่จะคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อบริการประชาชนบริการผู้เสียภาษีให้เกิดความสะดวกให้เกิดความประหยัดให้เกิดประสิทธิภาพ อย่างต่อไปก็คือในตัวของตัว V ตัว value value นี่ก็คือเป็นองค์กรคุณธรรม นอกจากเราจะเก็บภาษีแล้วเราต้องเป็นองค์กรคุณธรรมด้วยเพื่อที่จะให้สามารถ มีความการไว้ให้บริการอย่างซื่อสัตย์มีการรับผิดชอบ แล้วก็มอบการบริการให้กับผู้เสียภาษีภายใต้หัวข้อย่อๆเราเรียกว่า HAT ซึ่งตัวนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นคนที่ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณธรรม แล้วก็สามารถที่จะเกิดผลดีต่อองค์กรของเราให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี ตัวสุดท้ายก็คือตัว E ตัว efficiency ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า Smart Office Smart People เจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีในการทำงานให้เขาเรียกเก่งดีมีความสุข เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่เราใช้ในการปฏิบัติเขาเรียกว่า D to Drive ครับ ทีนี้ในการบริหารงานตอนนี้เราเห็นว่าในยุคโควิดกระบวนการในการทำงานของเราก็จะเปลี่ยนไป การตรวจผู้ประกอบการเราก็จะออกไปตรวจน้อยลง แต่เราจะใช้เทคโนโลยีในการที่จะมาดำเนินการ เราจะมีเขาเรียกว่า tax from home มีการ ขอยื่นแบบทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ มีการเขาเรียกยื่นแบบทาง อิเล็กทรอนิกส์นี่เคยยื่นกันหรือเปล่า อย่าง ยื่นแบบทางก็เรียก e-filing และมีการ จ่ายเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวนี้เราจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเราก็จ่ายเงินผ่าน QR code เนี่ยมันก็จะเกิดความสะดวกง่าย แล้วการคืนภาษีก็เรียกผ่านระบบ e-refund เราขอคืนภาษีเขาจะจ่ายคืนเราผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าบัญชีให้เราเลย และสุดท้ายตอนนี้มันมีตัว e-stamp e-stamp นี่เป็นส่วนของการชำระอากรสแตมป์เป็นตัวเงินเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ต้องมาชำระเป็นตัวเงินที่สรรพากรนะ นี่คือส่วนของกระบวนการในการ
ต่อไปมารู้เกี่ยวกับข้อมูลกระบวนการการบริหารของสำนักงานสรรพากรจังหวัดนครศรีธรรมราชว่ามีกระบวนการการบริหารอย่างไรเชิญรับชมค่ะ
ที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็คือดูแลด้าน งานกรรมวิธีและคืนภาษี งานกรรมวิธีเกี่ยวกับ process ต่างๆ เรื่องแบบแสดงรายการที่มีการยื่นเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือว่า work from home ยื่นผ่านออนไลน์นะครับ อันนั้นก็คือกระบวนการทำงาน ถ้าฟังชื่อส่วนกรรมวิธีและคืนภาษี ก็จะมีเรื่องการคืนภาษีอากรให้กับผู้เสียภาษี อยู่ด้วยนะครับ คืนภาษีมีอยู่2-3ประเภทก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ผู้เสียภาษีคำนวณแล้วมีภาษีชำระ เกินที่ต้องขอคืน ในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีภาษีส่วนเกิน อยู่บางรายนะครับ ที่จะต้องมีการคืน อันนั้นก็เป็นภาพรวมทั่วไปเกี่ยวกับงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ ในส่วนกรรมวิธีที่บอกเมื่อกี้ก็คือมีการวิเคราะห์ว่าตัวเลขที่นำส่งมากับหลักฐานนะครับ ที่จะเอามายืนยัน เราก็ต้องมีการวิเคราะห์ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับครบถ้วนไหมถูกต้องไหม อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการจ่ายได้รับเงินระหว่างผู้ประกอบการ หรือระหว่างส่วนราชการกับผู้ประกอบการ ก็จะต้องมีการหักภาษีตามกฎหมายตามอัตราที่กำหนดนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมคร่าวๆของการจัดเก็บภาษีของส่วนกรรมวิธีและคืนภาษีที่ผมรับผิดชอบโอเคนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รู้เกี่ยวกับสำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจนะคะ เราก็มีสรุปไว้ตอนท้ายคลิปให้ด้วยค่ะ
สรุปนะคะ เริ่มจากข้อมูลทั่วไปค่ะสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชตั้งอยู่เลขที่ 20/2 หมู่ที่ 1 ถนนนครศรีธรรมราชปากพนังค่ะตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่บนพื้นที่เนื้อที่ที่ใช้ประมาณ 9 ไร่ค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ คือระบบการงานมาตรฐานสากลเพื่อบริการประชาชนและเก็บภาษีอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะพันธกิจค่ะ คือการจัดเก็บภาษีอากรให้ได้ตามประมาณการ จัดเก็บภาษีอย่างถูกต้องทั่วถึงเป็นธรรมและตามกฎหมาย ให้บริการดูแลและให้คำแนะนำกับผู้เสียภาษีด้วยความจริงใจ สร้างความสมัครใจในการเสียภาษีให้กับประชาชนค่ะ หน้าที่หลักๆของหน่วยงานเลยนะคะ ก็คือการจัดเก็บภาษีและการคืนภาษีให้กับผู้ประกอบการ ส่วนแผนการปฏิบัติงานนะคะ ก็จะมีส่วนของการบริหารงานทั่วไปและส่วนของกรรมวิธีค่ะ ซึ่งจะมีการดูแลบุคลากร มีงบประมาณการในการก่อสร้าง และใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์
เทคนิคการบริหารงานของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราช มีการวางแผนโครงสร้างในกระบวนการบริหารงานตามสายบังคับบัญชา ให้กับบุคลากร เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพในการทำงาน
ค่ะความรู้ด้านกลยุทธ์ในการบริหารงานนะคะ ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า D2 Size ในการขับเคลื่อนการบริหารงาน ซึ่ง D2 Size ประกอบด้วย D ตัวแรกคือ Digital Transformation คือการทำงานต่างๆในหน่วยงาน เกี่ยวข้องกับดิจิทัลทั้งหมด เพื่อสะดวกในการควบคุม D ตัวที่ 2 นะคะ คือ Data Analytics นำมาใช้เพื่อวิเคราะห์ให้กับผู้ประกอบการในการเสียภาษีว่าครบถ้วนหรือไม่ ตัวที่ 3 นะคะคือ R Retribute Collection คือการจัดเก็บภาษีโดยการวางแผนโดยรัดกุมและครอบคลุมในทุกมิติ ตัวที่ 4 นะคะคือ I Innovation เป็นการพัฒนาวัฒนธรรมในหน่วยงาน ให้มีประสิทธิภาพแก่ประชาชนมากขึ้น ตัวที่ 5 นะคะ ตัว V Value คือการเป็นองค์กรคุณภาพที่มีความซื่อสัตย์และรับผิดชอบแก่งานที่ให้บริการ ตัวสุดท้ายนะคะ คือตัว E Efficacy คือการที่ พนักงานทุกคนต้องมีความรู้และมีความสุขในการปฏิบัติงาน กระบวนการบริหาร ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงโควิด กระบวนการที่เปลี่ยนจากเดิมมาเป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น คือการใช้ Tax Formal คือการยื่นชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรียกว่า e-filing และการคืนภาษีจ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน เพื่อให้เงินเข้าบัญชีโดยไม่ต้องไปรับจากสำนักงานค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ และทั้งในวิดีโอที่ข้างต้นที่ได้รับชมนะคะ คือการทำงานของสรรพากรพื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
I'm at a
I threw a wish in the well. Don't ask me, I never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in.